สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณท่าเรือราชินี ซึ่งก็เป็นท่าเรือที่ได้รับการเปิดใช้งานแล้วในขณะนี้ คลิปนี้นะครับผมจะพามาดูบรรยากาศการเปิดใช้บริการท่าเรือราชินี ส่วนคลิปรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ชมนะครับ ทั้งภายนอกภายในของท่าเรือราชินี ยังไงก็ชมได้นะครับ ลิงก์ด้านใต้ของคลิปวิดีโอนี้ กรมเจ้าท่าแจ้งให้เรือด่วนเจ้าพระยาทุกธง ทุกธงเลยนะครับ ธงเขียวธงเหลืองธงฟ้าธงส้มเนี่ย จะเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่ท่าเรือราชินี ตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปสำหรับท่าเรือราชินีก็ตั้งอยู่ใกล้ปากคลองตลาด ก็จะอยู่ใกล้กับท่ารถโดยสาร และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสนามชัย ก็จะมีช่องทางเข้าออกที่ห้านะครับ จะใกล้ท่าเรือราชินีมากที่สุด ก็เป็นการเชื่อมต่อสมบูรณ์แบบเลยนะ รถรางเรือ ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งของเกาะรัตนโกสินทร์ คาดว่าหลังจากนี้นะครับ จะมีผู้มาใช้บริการท่าเรือราชินีเพิ่มมากขึ้น ซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็ทราบข่าวการเปิด ได้มาใช้บริการท่าเรือราชินี และช่วงนี้ก็ใกล้กับเทศกาลปีใหม่ ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ เดินทางมาใช้บริการท่าเรือราชินี เพื่อไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆก็เป็นบรรยากาศนะครับ เรือด่วนเจ้าพระยาก็เดินทางเข้ามาเทียบท่าเพื่อรับส่งผู้โดยสาร ก็มีผู้โดยสารทั้งจากขึ้นมาที่ท่าเรือแล้วก็ลงไปในเรือนะครับ เพื่อจะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ สำหรับโป๊ะท่าเรือนะครับ ก็มีความแข็งแรงนะ ตรงนี้จุผู้โดยสารนะครับ ขึ้นมายืนเนี่ยนะ ได้ถึง แปดสิบ คนเลย สบายๆ จริงๆแล้วผมว่าเลยกว่านี้นะ เป็นร้อยก็ได้นะ แต่เพื่อความมั่นใจนะครับ รับไว้ที่ แปดสิบ คน ผมมายืนดูแล้วรู้สึกว่ามีความแข็งแรงมากๆเลย ดูทันสมัย เปลี่ยนแปลงไปจากโป๊ะท่าเรือสมัยก่อนเยอะเลย แล้วท่าเรือราชินีนะครับ ก็ยังมีจุดพักคอย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ แล้วต่อไปก็จะมีอาหารเครื่องดื่มไว้บริการ เรียกว่า เป็นท่าเรืออัจฉริยะสมบูรณ์แบบนะครับ และในอนาคตนะครับ ก็จะมีเครื่องขายตั๋วโดยสาร แล้วก็จะมีเครื่อง แตะบัตรแบบรถไฟฟ้า นำมาติดตั้งไว้บริการผู้โดยสารด้วย ก็ปรับปรุงกันไปนะครับในอนาคต ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ